ระวังภัยไข้ดำแดงซึ่งมักเกิดกับเด็กอายุ 5-15 ปี ไข้ดำแดงเป็นโรคซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียสเตรปโตคอคคัสกรุ๊ป A นะครับ ส่วนใหญ่พบในเด็กอายุ 5-15 ปี ซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้สร้างสารพิษได้ทำให้เกิดผื่นแดงขึ้นตามตัวนะครับ อาการก็คือมีไข้สูงเจ็บคอ มีผื่นแดงตามลำคอ รักแร้ ลำตัว แขนหรือขา ลักษณะผื่นเมื่อสัมผัสจะคล้ายกระดาษทราย ใบหน้าแดง ริมฝีปากซีด และอาจมีปื้นขาวที่ลิ้น ซึ่งภายหลังจะลอกออกทำให้ลิ้นมีลักษณะบวมแดงนะครับ และมีอาการแทรกซ้อนที่สำคัญคือโรคไข้รูมาติก และหน่วยไตอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งมักเกิดหลังต่อมทอนซิลอักเสบประมาณ 1-4 สัปดาห์ การติดต่อของโรคไข้ดำแดงนะครับ ก็ติดต่อผ่านการไอหรือจามรด การสัมผัสสารคัดหลั่ง เช่น น้ำลาย น้ำมูก การใช้ของร่วมกัน เช่น แก้วน้ำ จานชาม ผ้าเช็ดหน้านะครับ ซึ่งเชื้อจะอยู่ในน้ำลาย เสมหะ หรือสารคัดหลั่งของผู้ป่วย การรักษาก็รักษาด้วยยาปฏิชีวนะ และรักษาตามอาการอื่นที่ตรวจพบนะครับ ก็ถือเป็นโรคที่ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก 5-15 ปี โรคไข้ดำแดงครับ